สวัสดีครับผมสวัสดีน้องซี่สู่ทุกคนครับผมนะครับวันนี้ก็ อยู่กับบ่าวตั้มคือเก่าครับพี่น้องนะครับพาพี่น้องครับมาเบิ่งควายงามๆนะครับราคาดีๆคือเก่าครับผมนะครับวันนี้อยู่คอกควายงามของพี่ซุย บ้านโคกสว่างนะครับตำบลบ้านเราอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ไอ้วันมีโคตรแม่ลูกครับแม่ม่านนะครับมาเปิดราคาในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะไปสอบถามนะครับว่าแม่ควรจะเปิดราคาอะไรวันใด ไปรับชมกันเลยครับ พี่ซุยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
นะครับวันนี้พอกันอีกแล้วนะครับว่ามีนะครับ มานะครับโปรโมชั่นนะครับผมให้พี่ให้น้องได้รับชมกันมื้อนี้มีตัวอะไรมื้อนี้
มี หนึ่งโคมกับหนึ่งม่านครับ
หนึ่งโคมหนึ่งมันนะครับผมเอาแม่มันก่อนเลยนะครับเป็นแม่เดียว
ครับ ครับแม่ม่าน
สูงได้ความสูงถามความสูงเลย
สูง143ครับ ครับ
143ประกันได้ป่ะนี่
ประกัน142ครับ
ประกัน142ได้ตั้งซื้อป่ะครับพี่
ตั้งครับ แม่เพชรครับ
แม่เพชรเนาะ
ครับ
แม่เพชรนี่ได้ลูกเพิ่งตัวได้
ได้ลูก2ตัวตัวที่3ในท้อง
ลูกสามในท้อง
ตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ตรวจท้องเรียบร้อย
ครับ
จะเดือนแล้วตอนนี้
จะเข้า3 เดือนครับ
จะเข้า3 เดือน
ครับใบหลอดก็มีครับ
ใบหลอดครบเนาะ
ใบโค้มตัวมีครับ
ใบคมโตของแม่เพชรนะครับผม
ใบพอพันธุ์
ประกัน142 นะครับ
ครับ
ลูกสามในท้องเนาะ
ครับ
ลูกสามในท้องนะครับ เบิ่งถ่ายกันก่อนนะครับถ่ายมุ่นดี นะครับขอแข้งขอขาใหญ่เนาะ
ดีครับดี
พวกนุ่มพวกยังมีตำหนิป่ะครับ ตำหนิอะไรมีไหม
บ่มีครับบ่มี
บ่มีนะครับเนาะลำตัวยาว นะครับของแม่เพชรนะครับผมนี่ ตอนนี้ท้องของ
ของเจ้าพรเทพครับ
เจ้าพรเทพผสมตัวมา
ครับโค้มโตมา
3 เดือนไว้
ครับ3 เดือน
ประมาณ3 เดือนเนาะ
อยู่ในใบประมาณ 3เดือน
3 เดือนนะครับมีใบมีอย่างชัดเจนนะครับเป็นพ่อพันธุ์ประจำ นะครับแถวบ้านโคกสว่างครับพี่น้องนะครับเจ้าพรเทพนะครับเป็นลูกไส้ของปลาปัง นะครับของแม่เพชรนะครับทองที่3นะครับ3 เดือนนะครับ เบื้องไทยเบื้องยังกันเอานะครับเบื้องนี้มี นะครับ โปรโมชั่นแล้วนะครับมาหาเนี่ยนะครับพอจำกับเขามานะครับไทยพี่น้องได้รับชมกันนะครับประกันความสูงอยู่142นะครับเบื้องขอแข้งขอขาพอนี้ นะครับ แข้งขาดีนะครับผมถุงเท้าขาวนะครับผมกำไรหนาหลังเลยนะครับผมอัตลักษณ์ประเทศชัดเจนนะครับผมนี่นะครับเขานะครับกระดานเขาใหญ่นะครับตาเตี้ยมแก้มจ้ำ นะครับครบนะครับนี่ ลำตัวดีนะครับเพิ่นจะตื่นผมแน่นะครับผมของแม่เพชรนะครับทอง พวกไทยพวกยังนะครับเบื้องไทยกันนะครับ ไทยนะครับครบนะครับพวกไทยพวกยังก็ถือว่าสวย นะครับโคนหางไงนะครับนี่ โคนหางไงเลยนะครับ เอกสารบริยามาเนาะบ่แต่กับมีให้อยู่นะครับผสมโตนะครับผสมจริงนะครับเศร้าเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ เศร้าเรียบร้อยครับ
เศร้าเรียบร้อยนะครับผมของแม่เพชรนะครับเบิ้ง แค่หลอกแค่หลังนะครับนี่ ต้นตัวดี นะครับตำหนิสำคัญไม่มีอะไรเนาะ
บ่มีครับบ่มี
พวกขาทกขาทอนหางดอกบ่มีเนาะ
บ่มีครับ
บ่มีนะครับประกันท้องพร้อม
ประกันท้องพร้อมครับ
ประกันท้องพร้อมนะครับของพี่ซุย นะครับนี่ลำตัวยาวๆนะครับผู้ใดมัก สายพัฒนานะครับนี่นะครับ ประกันท้องนะครับประกันทุกอย่างนะครับผมมีบริการส่งฟรีไว้
มีครับมีราคาคุยกัน
ส่งฟรีก็ค่อยว่าเนาะ
ครับ
นะครับมีบริการรับส่งนะครับผมนี่นะครับ
ราคาได้กันก็คือส่งฟรีบ่มีปัญหา
บ่มีปัญหาว่าแต่ราคาอะไรกันเนาะ
ครับ ครับ
เอาวันนี้นะครับแม่เพชรนะครับผมทองเจ้าพรเทพนะครับ3 เดือน
ครับ
ประกันท้องประกันครบสูง142นะครับพี่ซุยเปิดได้ในพี่ราคา
เปิดไว้ที่130,000ครับ
130,000เนาะ
ครับ
ต่อรองได้ไหม
ก็ได้นิดหน่อยครับ
ได้นิดหน่อยเนาะนะครับผม
ครับ
ต่อรองได้นะครับผม 130,000
ครับ คือสิมาเอาแพ็คคู่เลยครับมันยกให้พิเศษเลย
เอาเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งตัวต่อไปเลยผมเอานะครับเดี๋ยวพี่ซุย
ครับ
ผูกไว้เลยพี่เดี๋ยวเขาย่างต่อเลยก็ได้
ผูกไว้ที่ก็ได้
พี่ซุยเก็บมือนะครับวันนี้ นะครับนี่นะครับ เดี๋ยว
เดี๋ยว
ครับพี่ซุยนะครับกับอันนี้มาไม่แน่นอนบ่
ครับมาใหม่มามือนี่ครับฮ้อนๆเลย
เป็นเพิ่งจอดหอนๆเลยนะครับเพิ่งอาบน้ำแล้ว
ถ้ามันต้มปลาก็ได้เป่าใส่กันมันฮ้อน
นะ มันหอนไหลบ่เอาอันนี้เป็นแม่มูลา
แม่มูลาครับแม่มูลา
นะครับผมแม่มูลานี่ควบสูงเท่าไหร่
สูง145บวกครับ
145บวกเอาประกันเท่าไหร่
ครับ เอาประกันกันประกัน145แล้วไป
เอาประกัน145เลย
ครับเพราะว่ามันวัดแน่ชัดเลย
นะครับผมนี่ นะครับวัดแน่ชัดเลยประกันความสูง145นะครับพี่น้องยังบ่เข้าหมู่อยู่เพิ่งก็สิตื่นผมเนี่ย
ยังไม่ได้เข้าหมู่
ตื่นหมู่ตื่นพวกนะครับผมนี่นะครับเพิ่งมานะครับผมเพิ่งจอด รถจอดยางเลยนะครับผมแม่มูลานี่ ได้ลูกตัวใด
ได้ลูกตัวหนึงครับ
ตัวหนึ่งสองสีมานี่บ่
ตัวสองในท้องครับขั้น
ท้องว่างอยู่บ่เรื่องไหน
กับบ่แน่ชัดครับเพราะว่า
ก็เพิ่ง ออกจากพ้นมากันบ่
บ่ได้ทับครับ
อ๋อ นะครับ
เพราะว่าหัวเก่ามามือนี่แหละ
กับลูกไส้เนาะ
ครับ
กับลูกไส้เดี๋ยว ไปเบิ่งลูกไส้กันนะครับผมเป็นโค้แม่ลูกครับผม
มันในระหว่างท้องว่างนะครับ
กระตีเป็นท้องวางเลยเนาะ
ครับตีเป็นท้องว่างกันไป
ตีเป็นท้องวางเลย ตีเป็นท้องวางเลยนะครับผมเพราะว่าไอ้ไรลูกไส้มาเลยบ่อะไรลูกไส้มานะครับเพื่อจะหวนแน่ครับพี่น้องนะครับผม
เชิญลงไป
เป็นโคมลูกไส้นะครับผมนี่ ลูกก็เป็นลูกบ้านๆไม่เรื่องไหน
ครับลูกบ้านๆครับนี่
ลูกบ้านๆเนาะเป็นลูกตัวผู้นะครับผมนี่
ครับ
มือแม่เลยครับพี่น้องนี่นะครับแม่เพิ่น นะครับใหญ่หนาดีนะครับนี่145ว่านะครับผมความสูงถึงธรรมดานะครับมูลาก็คือเรื่องโครงสร้างเรื่องน้ำนมนะครับผมนี่ นะครับนี่นะครับมาเบิ่งลูกนะครับนี่เป็นลูกตัวผู้นะครับผมนี่ ลูกไส้นะครับผม แข้งขาใหญ่ดีนะครับนี่ ตัวดีอยู่นะครับผมนี่ เพิ่งสีแพงลูกเพิ่นเนี่ยนะครับนี่ แม่มูล่านะครับ ตีเป็นทองว่างได้เนาะ
ครับตีเป็นท้องว่างครับ
ตีเป็นทองว่าง นะครับเพราะว่าในเรื่องโครงสร้างเรื่องความสูงนะครับ แต่อาจจะเจ้าของเก่าอาจทำไม่ได้เนาะเขากับบรูมัน็บ่
ก บ่แน่นอนอันนี้เจ้าของเก่าคน
นะครับนี่
ผมกับหัวเก่ามามือนี่ครับ
โครงสร้างไงดีนะครับ
แต่ว่าผม เอามาก็ตีราคาท้องว่าง
ก็ตีทองว่างกันเลยน้อยเนาะ
ครับตีท้องว่างกันเลยสบายใจ
พอได้มักพอไงรอบหน้าค่อยว่ากันเนาะ
ครับสบายใจ
ค่อยๆเอาใส่กันเอา นะครับนี่นะครับเชื่องนะพี่น้องเชื่องนะพอขึ้นรถเงียงเลยคนใหญ่ก็คือว่าง่ายอยู่
แกก็อยากตื่นแน่อยู่เดี๋ยวนี้
นะครับ ตื่นกินตื่นอย่างเนี้ย
ตื่นกินทั้งมาพ่อหมู่ใหม่
นะครับมาพอหมูพอพวกนะครับเอาไปครับแม่มูลาอะไรเนาะนะครับ
ครับ
ท้องว่างนะครับกับลูกไส้ประมาณ6 เดือนนะครับ6-7 เดือนได้เนาะ
ครับ
ประมาณ6-7 เดือนนะครับ พี่ซุยเปิดราคาไว้ได้ไหมครับ
อันนี้พิเศษให้เลยครับสองแม่นี่อันนี้ตีไป 155,000ครับ
155,000เนาะ
ครับ
นะครับกับควบสูง145เลย
ครับ
ควบแม่ลูกนะครับเนี่ย
คือประกัน 145แม่กับลูก
145แม่กับลูกตัวนั้นก็130,000
ตัวนั้น130,000ครับ 135,000ครับตัวนั้น
130,000 130,000 130,000 135,000
หรือ 130,000ถ้วน
130,000ถ้วนเนาะ
อาจจะแม่น
เอา 130,000ถ้วนนะครับผม
<laughs> โอ้ยจำบ่ได้
ถ้าจำว่าผิดนะครับ แม่เดียวนะครับแม่เพชรนะครับ ทองโจพรเทศ3 เดือนประกันท้อง130,000นะครับ
เออ
บันนี้แม่มูล่านะครับ145นะครับประกันเลยนะครับผมพ่วงสั่งไงๆนะครับ ทองแรกทองสองวางอยู่นะครับผมตัวนี้ พี่ซุยเปิดอยู่155,000เนาะ
ครับโอเคครับ
นะครับ101,000
ถ้าคิดสิเอาสองกะลดกระนำเลยครับ
กะ ลดกันอีก
ครับ
เราค่อยมาคุยกันน้อยเนาะ
คุยกันครับคุยกัน
เอาคุยกันนะครับผมเอาพี่ซุยฝากเบอร์เนี่ย
<laughs>
เบอร์โทร
061
061
443
443
7701
7701
ครับ
เดี๋ยวเฝ้านะครับลืมนะพี่น้องนี่นะครับ แม่มูลาเลยเนาะ
ครับแม่มูลา
นะครับเป็นลูกสาวของนี่ครับ คุณเงินนะครับผมเป็นเพิ่นว่าเป็นพ่อดิโกว่านะครับนี่นะครับนี่ นะครับมีใบเอกสารของแม่เพิ่นของแม่เขา
ใบของแม่เขา ครับ
นะครับของแม่เพิ่นนะครับนี่โครงสร้างใหญ่ๆนะครับนี่ กะลองเบิ่งเอานะครับผมเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปนะครับ155,000นะครับ145นะครับผู้ใดมักสายต่างนะครับนี่สายไฮบริดนะครับผม ก็โทรสอบถามพี่ซุยได้นะครับนี่ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ซุยนะครับที่เปิดคอกเปิดฟาร์มนะครับเปิดราคาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับมันมีหนึ่งแม่เดียวกับหนึ่งโคมนะครับผมเอานะครับผมขอบคุณและพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ